ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อัญเชิญพระบรมธาตุผ่านหกจังหวัด ได้แก่ จังหวัดอยุธยา สระบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี และจังหวัดหนองคาย ให้สาธารณชนได้ร่วมสักการะบูชา ในโอกาสนี้จึงขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมโปรยกลีบดอกดาวรวยเพื่อสักการะพระบรมธาตุ และถวายการต้อนรับคณะสงฆ์เติมบุญใหญ่และสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว มาร่วมฉลองวิสาขบูชาโลกกับพิธีอัญเชิญพระบรมธาตุเพื่อประดิษฐานณปทุมรัฐธรรมเจดีย์พุทธอุทยานนานาชาติ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี